สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L3608 Special นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ และผาน 6 ตาช้างนะคะ รถจดทะเบียนปี 57 นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะสำหรับ L3608 Special นะคะรถไร่เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 562 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เกียร์ shuttle ที่มือค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันกันเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมทุกจุดนะคะ ใครหาอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยสำหรับ L3608 Special ระบบเกียร์ torque ที่มือนะคะ ตัวนี้ยางสวยนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นยางโอตานิ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะสำหรับ L3608 Special นะคะ มาพร้อมผาน 6 Heavy Plus นะคะตัวนี้ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ ใครสนใจคันนี้ค่ะตค6172 กาญจนบุรีนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้สามารถจับจองกันได้นะคะ รถสวยสภาพนางฟ้าเลยนะคะ แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 368,000 บาทเท่านั้นค่ะ 368,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย 0819136451 ค่ะ สภาพนางฟ้ารีบจับจองกันเลยนะคะ ของสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ตัวนี้สำหรับ L3608 Special ค่ะ 368,000 บาทค่ะ